โอ้โห คือสิหิวแฮงอีหลีเนาะ
แม่น
ตายเอาอ้ายเอากินอีก
บ่ได้กินข้าวสองวันแล้วเพิ่น
บ่ได้กินข้าวสองมื้อเลย
โดย
มันเราเราไปเฮือนคนอื่นนี่ก็ไปได้บ่เราไปได้เลย
ได้ ทั่วทั่วบ้านนี่สามารถไปได้หมด
เออ โอ้
เนี่ยใส่ไม้เนี่ยเพิ่นจะมีไม้มีรถเด้อรถเด้อทางหน้าเด้อ
รถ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  โอ้
เพิ่นก็งมไปจังซั่นน่ะมีรถเด้อ
อืม บ่ตุนบ่ตุนเอาเอาขึ้นเลยขึ้นเลยไปเลยขึ้นรถไปเลยลงสวรรค์เขตเลย เราเคยเด้อนะ เราฮู้แล้วว่าอันนี้มันเป็นหนทางอะนะ เปอะเออแล้วก็แล้วก็โค้งเนาะเออ เออตาอันนี้ อันนี้บ่ อันนี้บ่ กินกินข้าวก่อนนะอันกินขนมก่อนเด้อ กินก่อนโอ้เราก็อยากอีดีเหรอ ไอ้ไอ้กินกิน ตนเด้พี่น้องเอ้ย อ่ะกินนมลองลองคอน้ำเนี่ยเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิแค้นโอ้ย ลำบากซื่อๆยังยังบ่ว่านะ มาตัวตาบอดนี่ อืมแห่งหน้านี่เป็นเป็นเป็นถุงยางชีพนี่ของเป็น อ่าทีมงานเอ้ยเจสสิก้าอยู่ทางสหรัฐอเมริกาผู้ใดเพิ่นฝากให้เฮาซื้อมาแบ่งปันให้เจ้าเด้อ
เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม คือเป็นจั่งซี้เนาะโอ้ทรมานเด้ เอ้อตาบอดซ้ำ เอ้าพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกัน อ่าคือเก่าอีกแล้วมื้อนี้สบายดีเด้อ
สบายดี
ช่องบ่าวยาวช่องบ่าวเตียงทอง
สบายดี
เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย
สบายดีครู
อืม <coughs> มื้อนี้ทางอ่า บ่าวเตียงและทีมงานเนาะทางบ่าวลีแล้วก็อ่าครูดอย พี่น้องเอ้ยได้มาหมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อว่าหมู่บ้านหยังเกาะบ่าวลี
บ้านห้วยซัง
บ้านห้วยสัง
บ้านห้วยซัง
เมืองผาอุดมเนาะแขวงบ่อแก้วคือเก่า
โดย
แก้ว
โดย
อ่าบ่าวเตียงมาเห็นแวบแรกก็พี่น้องโอ้รู้สึกว่าสลดสังเวชเนาะ อ่าเพราะว่า
เรา เราตาบอดบ่
ตาบอดนะ
โดยแม่น
สนิทเลยบ่บ่ลี
สนิทเลย
เออ
ที่ว่าเบิ่งบ่เห็นเลย
โอ
แล้วก็
้
บ่มีไผที่จะเบิ่งแยงน่ะพ่อแม่ก็เสียหมดแล้ว อ้ายพี่น้องก็ถือว่าแยกไปมีครอบครัวอยู่บ่อนอื่นก็บ่มีไผจะเบิ่งแยงหั้นนะ
อื ม
ว่าง่ายคือ มีแต่ชาวบ้านเนาะชาวบ้าน
โดย
ยื่นได้อยู่ได้กินให้เนาะคำว่าบ้านเมืองบ่ยื่นให้ก็บ่ได้กินเนาะ
โดย
เรา โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเราเราตักน้ำแบบใดเราเฮ็ดกินข้าวกินน้ำแบบใดซะบ่ลีบ่มีผู้เบิ่งเลย
มีแต่เพิ่นมักไปหานวดนะ
ฮะ
นวด
ไปหาชาวบ้านผู้ใดที่เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆเนาะ
เออ
เพิ่นก็ไปบีบแข้งบีบขาให้แล้วก็ ผู้ใดอิโตนก็เอาข้าวเอาหยังให้กินเล็กๆน้อยๆไป
โอ
แบบนั้น
้ พี่น้องเอ้ย ใจตนเนาะ
โดย
อ่า แล้วเว้านำเราได้อยู่บ่
ได้อยู่
เออไปไปไปเข้าไปถามเพิ่นจักเล็กจักน้อยจ้ะ พี่น้องเอ้ย อืม เฮือนเราอยู่นี่เนาะ
เออแม่นเลย
โอ้สบายดีเด้อนะบ่าวเด้อ
เออ
โอ
ดี
้
โอเค
ฮะ
โอเค
โอเคสบายดีคำฮัก
เออสบายดีเลย
อืมเราชื่อคำฮักบ่
คำฮักบ่
โดย
เออแม่น
อื
แม่น
ม บ่าว
คำฮัก
เออ
มื้อนี้เฮาพานี่ อ่าผู้ที่เพิ่นใจบุญเพิ่นอยู่พุ่นแหละอยู่สะหวันนะเขตเพิ่นขึ้นมาทางภาคเหนือโอกาสขึ้นมีโอกาสขึ้นมาก็เลยพามาเบิ่งเจ้าให้กำลังจิตกำลังใจเจ้าเด้อ
เออ
อืมชื่อบ่าวคำฮักติ โอ้เจ้ากินข้าวแล้วบ่บ่าวคำฮัก
บ่เห็นเลยติ
บ่
บ่ทันได้กิน
มีข้าว
บ่มีข้าวกิน
บ่เขาบ่ไปนวดเลยนวดบ่มีคนนวดฝนตกคนเดียว
โอ
มีคน้เบิ่งเขาในนี่นะ
อื
โอ้ตอนเขาเจ็บนี่หลายวันนู่นนี่มีคนเบิ่งเขานี่
ม โอ้เจ็บหยังเจ้าเป็นหยังน่ะ
เป็นไข้อยู่นี่นะ
โอ
กัดมือเขามันดีเหมือนโอ้ยนวดดีนะ
้ เออ
ไปนวดบ่ได้เลย
เราเคยมีเมียบ่
อือ
บ่เคย
จักบอดมาจักปีแล้วตาเลานะ
ขออนุญาตเด้ออันบ่าวคำฮักอัน อ่าตาเจ้าน่ะเป็นเป็นหยังเกาะ มันจั่งบ่เห็น
ยังก็เป็นผู้ตั้งแต่น้อยเอานะ
เป็นตั้งแต่น้อยเลยตั้งแต่เกิดเลยบ่
เออ เออ
โดย
โอ้ยเนาะ ช่างเป็นแท้ อืม เมื่อยนำเด้ พี่น้องเอ้ยสร้างว่าสร้างเป็น อืมบัดข้าวน้ำแต่ละมื้อเจ้ากินเอามาแต่ไสกินบ่คำฮัก
อันแต่เขากินนั่นทีนึงทีนึงแล้วก็อึด ทีนึงก็กินอีก
อื
ไผนึ่งให้กิน
ม
เลานึ่งกินเองบ่
นั่นนั่นนึ่งได้บ่บ่ลี
บ่ได้
อ๋ออ้าวนึกว่า เอาข้าวสารให้เลาเฮ็ดได้ใดเลาเฮ็ด
มีแต่ถ้าหากว่าเราเอาข้าวสารให้ให้ให้ลาวเนาะ
อือๆ
ลาวก็เอาไปให้คนอื่นนึ่ง แล้วก็แบ่งให้กิน
บัดเลาเลาไปเรือนคนอื่นนี่ก็ไปได้บ่เลาไปได้ใด
ได้ ทั่วทั่วบ้านนี่สามารถไปได้หมด
เออ โอ้
เนี่ยใช้ไม้เนี่ยเพิ่นจะมีไม้อะ
เฮ้ย
สามารถไปได้
อืมเจ้าย่างให้เราเบิ่งได้บ่บ่คำฮัก
เดือ
อ่าสมมุติว่าย่างย่างเจ้าสิไปกลางบ้านนี่เจ้าย่างไปแบบใดเอ้าเราอยากรู้เด้ เอออะ อะจับจับจับไม้กระเท้าเจ้า
มีรถเด้อรถเด้อทางหน้าเด้อ
โอ้
เพิ่นก็งมไปจังซั่นน่ะมีรถเด้อ
อืมๆบ่ตูนบ่ตูนเอา
ขึ้นรถเด้อ โอ
เอาขึ้น้เลยขึ้นเลยไปเลยขึ้นรถไปเลยลงสวรรค์เขตเลยเอาเอาเราขึ้นไปอีหลีเลย
บ่ขึ้นบ่ขึ้น
บ่ขึ้น
บ่ขึ้น
<laughs>
เราปัดประตูหน่อยวะ
มันบ่ได้เด้เนาะเฮ้ยเนาะมันเฮ็ดได้ฉะนั้นบ่ตำหะตำหะบ่นี่
เบิ่นหุ่งเด้อล่ะเนาะ
เอา เอาเอาทางนี้มึงดู
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ข้ามักลงไปเฮือนลุงเจ้าเบิ่งดูได้บ่
เอาไปเฮือนลุงเจ้ามึงดูไปได้บ่ไปเฮือนลุงเจ้าไปแบบใด
ไปไปเฮือนลุงเบิ่ง
อื
รถไปเด้อเด้อ
ม เออพี่น้อง
คนก็งมไปจังซั่น
เออๆๆๆๆใส่เฮือนใส่เฮือนลุงแล้วเอาไปไปไป โอ้
ความเคยชินเลยนะ
เออ อืม
เป็นอย่างไว้
เราเคยเด้อนะ เรารู้แล้วว่าอันนี้มันเป็นหนทางอะนะ โอ้
ไปอยู่เฮือนไฟเลยสิไอ้
ฮะ
อยู่เฮือนไฟ
ไส
เขาก็ทำไปจะนอนไปไปเฮือนไฟ
ใช้เฮือนเจ้า
เฮ้ยเฮือนเขาบ่ดูนี่ดูนี่
โอ้
แล้วกลับเพื่อนมาดูมาเตรียมมา
ฮะเดี๋ยวฮู้ว่าเราไปถูกบ่เฮือนลุงเจ้านะ
เออ
ใช่เฮือนลุงเจ้า ไปถูกบ่เอาไปเบิ่งเอา เฮาจะฮู้ว่าเจ้าไปแบบใดหั้นน่ะ อยากฮู้อีหลี อ่ะ เปอะเออแล้วก็แล้วก็โค้งเนาะเออ เออตำกุ้งไม้แล้วก็โค้ง อืม เออใส่อาศัยไม้กระเท่านี้
บ่เหยียบบ่เหยียบน้ำได้บ่ยาวเอ้ย
บ่เหยียบเนาะ
เออ
โคกน้ำอีกเลย
น้ำจักเว้นน้ำอีกพุ่นน่ะโอ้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  โอ้ยพี่น้องเอ้ย เออ ก็ไปได้เนาะ ก็ไปได้ของเราได้เฮ้ย เออ
ก็เคยชินนะกับเบิ่งเนาะ
เออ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  อืม ใช้เฮือนลุงเหรอ
ไปที่เฮือนเคยเขาดิ ไอ้
เกินไปเสีย
เฮือนเคย
โอ้เฮือนคนบ่นั่นกะ
เวลาเฮ็ดจังไงนั่ง
อ๋อ
สบายด
ต้มหอย
ี
ใช่เฮือนลุง อันนี้ อันนี้บ่ อันนี้บ่
เฮ็ดจังไง
อันนี้บ่เฮือนลุงเหรอ
เอามาหอยไว้ใส่ล่ะ
โอ้นำบ่ลุงหั่นบ่ เออ สบายดีลุงหั่นไผซะอันนี้ อันนั้นก็เฮือนคนบ่
โดยแม่น
เฮ้อ
จักหน่อยสิไปเบิ่งเฮือนนี่อีก
โอ้
มีลูกหลายนะอันนี้
โอ้ โอเคโอเคโอเค ไปมือเฮือนไปไปไป
มีบ่ลุงเหรอ
นี่บ่ลุงสบายดีลุง สบายดีโดยโดยโดยโอ้ย อืม โอ้ยคนคนอยู่เซลอยู่ เอาตามเลยตามเลยตาม
เออตักมา
อ๋อ
ฟังคุย
เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่น่ะ เพื่อน
อยู่บ่ไอซอน
เพื่อนเล่าดีๆฮะ
แม่แม่อยู่บ่แม่เงินแม่
ฮะ
แม่อยู่บ่
กี่กี่บ่มือกินก้อนอู้ก้อนนา
แม่เนาะบ่แม่เนาะ แม่ดูแม่
ยัดตะกร้าง
อยู่เพื่อนน่ะนะแม่ก็อยู่ติ
แม่อยู่นั่น มันพวกมันไปยังไปเดียว
ฮะ
พวกมันอยู่ดิ
ยัดมือยัน
อยู่เมียมัน มันต้องมันน่ะ เพื่อนน่ะนี่ผู้คนเดี๋ยวคนยังมาอยู่เรื่อย
ไอซอนอยู่หั่นบ่ไอซอน
มาไปเบิ่งก่อนไปเบิ่ง
มันก็นี่โอ้ นี่ก็ปูอยู่ลุ่มมัน เอาฟังที่กัน
โพดโพ อ้าว สวัสดีไม่เท่า เออพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีนะมีคนอยู่เฮือนบ่ลูก โอ้ เฮือน พี่น้องเอ้ย สบายดีเอ้ย เออพากันเฮ็ดอีช้างอยู่น่ะ ฮะ เฮือนเจ้าบ่นี่น่ะ
แม่น่ะ
เอา พี่น้องเอ้ย โพโพ อ้าโต นักหน่วงทะลวงในดิ ป้า อืม บักละสบายดีบักทึก โอ้ยพี่น้องเอ้ยสบายดีโด้แฮม สบายดีพากันดูทั้งจะคนอยู่ในฮะ จะคนลูกจะคนน่ะเอ้ย
อันสาม
โอ้ยโพดโพ พี่น้องเอ้ยใส่ส่งให้ลูกนะเดี๋ยวเฮาเฮาสิมาเอาขนมมาให้ ใส่ส่งให้ลูกให้เต้าก่อน
เหี่ยงผม
เออเดี๋ยวเฮาสิมาใหม่เด้อใส่ก่อนโอ้พี่น้องเอ้ยโพด ไปไปหาพ่อใหญ่ตาบอดนั่นก่อน เด็กน้อยปะเปยปะหยังมันทายบ่ได้โอ้ ไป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  มา
อึดเข่า
บัดนี้ได้ได้เสือใหม่เลยไผเอาเสือใหม่ให้เรา
ข่อยที่นี่แหละในรถ
บ่ โอ้
รอเขา
โลละบ่เนี่ย อืม แกออกทิ่มใช่เด้อตัวเก่าให้เด้อมันนั่นเด้อ อืมเสื้อกันสั่นบ่มีบ่
ข่อยอยากค้นเบิ่งนี่ก็ทำไมนั่นก็เบิ่ง
อืมบ่ให้เราอีกเนี่ยจักโตจักใด
มันเป็นที่นี่หรือบ่
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม คนมึงรถ มันนั่นเอาให้เราเนี่ย ผู้นี้แล้วผู้สิได้บุญชุดแล้วนี่นะ
มันมัดจั่งใด
ฮะ
บ่ป้องมัด
จะบ่เอาเข้าไปในบ่
บ่บ่ มันอยู่ในนี่
พื้นเอาแล้วก็ได้มา นี่นี่นี่แงะเอารถนะ แงะเอารถแล้วบ่บ่บ่ยัง นี่เลยนี่เลยนี่เลย อืม อืม
นะ
เจ๊ให้แล้วนะ เสื้อแขนสั้นนะ บ่เตียงบ่ได้เสื้อผ้ามารอบนี้เพราะว่า
มันบ่มีใส่เนาะ
มีมีแต่เอาเครื่องของแม่น มันบ่มีหม้องใส่เลยเต็มเบิดเลยมีแต่เอาแต่แนวกิน พี่น้องเอ้ย
แขนสั้น
อืมฉันจะเอาเอาให้เออก็ช่วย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  เออมาอีกมาอีก โอ้คักแล้วคักแล้วนี่ โอเคโอเค very good อืม งามลายงามลายนี่
ใส่แล้วเลยแก้ว
ไอ้กำหักแก้แก้ออกด้วยไอ้ไอ้ไอ้แก้เสื้อด้วยฮะ
เอาดิ
โชว์ซิกแพคเนี่ย
แก้เสียใส่แล้วหาเจ้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอเค
โอ้เราใส่สองซ้อน
อันนี้เอาคืนเนาะ
แก้แก้ได้บ่แก้แก้ด้วย
แกะออกแกะออก เอ้ย
อื
อ๋อโถูบ่ซักติเสื้อนี่นะ
ม จัก
ซักเออไปกันกัน เจ็บ
บ่สร้างไปเนาะ
จักสิ
เอาตัวนี้ไปแล้วเอานี่
จักจักสิซักใช้เราอะ
น้ำห้วยพูนอยู่ไกล
มันไปได้บ่บัดนี้
เอามาซักไปบางที่ก็มีเด็กน้อยไปส่ง
แก้วลูกแก้วแก้วอีกลูกพ่อเอาพ่อว่าได้เว้าไปได้บัดนี้
อ้ายอ้ายอ้ายทำไม
ไอ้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 โอ
เราก็จักอายเลยผม
้ อื
ก็ไปดีอยู่ใน
ม
แย่เพิ่นซะเนาะ แย่เพิ่นนุ่งอยู่ในนุ่งพี่เลยเนาะ
อืมเด้อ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 
นุ่งเลย
เด้อโทษเด้อ อืมเออได้ใส่เสื้อใหม่บัดนี้ ป้าโอ้โหใส่ยุโรป
บัดเด้
เด้อเด้อเด้อ
ใหญ่เด้
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเปลี่ยนใหม่เด้
นุ่งได้อยู่แบบนี้นุ่งได้อยู่
โอ้เอาเอาเอาอันนี้เด้อ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งบ่าวยาวเด้อฝากมาให้เด้อ
โอเค้
โอ
โอ
เสื้อให้ม่
ย
ฮ่าเสียดายแต่บ่เห็นเนาะอ้ายเอ้ย ได้ใส่เสื้อใหม่ก็บ่เห็น
จะเกิดมาใช้เวรใช้กรรมหยังเนาะ
อ่า
อืมจะประมาทมาพี่น้องเนาะ
เวรกรรมหั้นแหละนี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นเยี่ยงอย่าง ที่ อ่าเป็นคติเตือนใจเราว่าบ่ควร อ่าเนาะ พี่น้องเอ้ยเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรม นี่แหละเพิ่นจึงว่าโอ้ยมามามา
ยับมาเด้อ ยับมา
มานั่งมานั่งอ้ายมานั่ง
มาโอ้ยข่อยเด้อ
โอ้โทษๆๆคอยเด้อคอยเด้อ
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
เด้อ
สุดทรมานแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ยเดี๋ยวเราไปเอาแนวกินมาให้ก็ได้เด้อ โอ้ย มีขนมให้เราก่อนพี่น้องโอ้ยเนาะ มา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  เอ้ย อึบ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  คือมีคือหยังนี่เราเฮ็ดได้ได้ใช่บ่ดี
มีนี่ <coughs> น่าจะกินแบบดิบเลยนะ
โอ้
แบบบ่ได้ต้มบ่ได้หยังเลยนะ ถ้าว่าสิไปต้มก็มีแต่ไปให้เพิ่นต้มแล้วก็แบ่งกิน
อีตนเด้พี่น้องเนาะเฮ็ดได้เด้ อ่าอ้ายเอากินกินกินข้าวก่อนนะอันกินขนมก่อนเด้อ กินก่อนโอ้เราก็อยากอีดีเหรอ เออ ตาย อ้ายกินกินกิน คือสิหิวแฮง เฮ้ย คือสิบ่ได้กินข้าวเท่าใดมื้อเลยเนาะ อืม อ้ายๆกินกิน ตนเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อบ่มื้อนี้น่ะ
โอ้
โอ้ยอ้ายเอ้ย อ่ะๆ อืม อ่ะกินนมลองลองคอนำแหน่เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิแค้นโอ้ยพี่น้องเอ้ย ช่างเป็นแท้ คอยเด้อแค้นเด้ มัน <coughs> มีคนหนึ่งอยู่ช่วยช่วยอยู่ สวรรณเขตก็แบบนี้แหละ
อ๋อ
แต่ว่าหากเราจนมีลูกมีเต้าได้แต่ว่าเราหา
อ๋อ
แต่ว่าเราหาก็เป็นแต่ว่าบ่ได้เป็นแต่กำเนิดแบบนี้แหละ
อ๋อโดย
อีต้นอันนั้นก็โอ้แต่ว่าเราเรายังมีเมีย อืมยังมีเมียยังมีลูกเบิ่งแยงอยู่
ก็ยังพอไคเนาะ
แม่
อันนี้นี่อยู่ตัวคนเดียวแท้ๆ
เอ้ ยอ่ะๆๆ อืม
พี่น้องอ้อมข้างก็ ก็ลำบากพอแรงหั้นน่ะ
เออ
บ่สามารถที่จะเบิ่งแยงได้หั้นน่ะ
พี่น้องก็ลำบากพอพี่น้องเนาะมันพอๆกันเลย
แม่น
เมื่อยนำเด้อ้ายเอ้ย โอ้ย อ่ะกินกินกิน กินนมกินนม อืม ลำบากซื่อๆยังยังบ่ว่านะ มาตัวตาบอดนี่ มันแฮ่งหนักกว่าเก่าเลยแหละ โอ้โห คือสิหิวแฮงอีหลีเหรอ
แม่น
ตายเอาอ้ายเอากินอีก
บ่ได้กินข้าวสองวันแล้วเพิ่นน่ะ
บ่ได้กินข้าวสองมื้อเลย
โดย
ป๊า อื
ไปหานวดชาวบ้านบ่ได้
มอ้ายเอ้ย
อืม
อีตุนเด้ อ่าๆอ่าๆ
เมื่อเมื่อก่อนนี่บ่มีเรือนนี่ เลาะไปถ้าว่ามืดบ่อนใดก็นอนบ่อนหั้นเลย
อื ม
ดีแต่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสร้างเรือนหลังนี้ให้
เนาะ
โดย ก็เลยพอมีบ่อนหลับบ่อนนอน
เด้ออ้ายเด้อ โอ้ยพี่น้องอีตุนเด้อ อืม อิ่มแล้วบ่ ยังอยู่เอาอีกบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยเราหิวดีแล้วเอ้าไอ้อะ กระบะกระเบาะเด้ อืม ร้อนอีหลีเหรอป๊าแดดก็แดดบาดนี้ เฮ้ย ไปมีแต่ว่าเราสิเอาเอาอันน่ะเครื่องของไว้ให้แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเอาเอาเข้าไว้ก่อนก็ได้อันน่ะผ้าอันเสื้อผ้าเจ้า อืมพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่ง บ่อนนอนของเรา อืมนอนอยู่ในหั้นเนาะ เออพี่น้องเอ้ย เออ เออ ออกมานอกพี่ก็ได้อ้ายเอ้ยบัดเอามานั่งพี่ก่อนเราสิบอกเด้อ อืมอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน ฮ่าพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ เอ้ย อ่ะมีแต่ อันน่ะ จะจับเบิ่งเด้อ
อืม
อันนี้ขนมเด้อ
อืม
อ่าอันนี้เป็นถุงยางชีพก็คือเรา นี่นี่นี่เด้อ
อืม
อ่าแล้วก็มีเด้อ นี่จับเบิ่งมีข้าวอันนี้ข้าวสองกระสอบเด้อ
อืม
โดยนี่ข้าวสองกระสอบแล้วก็มี อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นถุงยางชีพนี่ เป็นเกลือปลาแดกแป้งนัวหยังอยู่นี่เบิดเลย เด้อ
อืม
อ่าพี่น้องเอ้ยโอ้ย อ่า ทั้งเบิดทั้งมวลนี่เป็นอันน่ะของ อ่าทีมงานเอื้อยเจสสิก้าอยู่ทางสหรัฐอเมริกาผู้ใดเพิ่นฝากให้เราซื้อมา แบ่งปันให้เจ้าเด้อ อ่าฝากขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่ดู
เออ
ขอบขอบใจเป็นบ่
ใจ
เออขอบใจเด้อเอื้อย
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อเอื้อยที่ฝากเครื่องมาให้น้อง ว่าเป็นบ่
แม่
โอ้ยเราก็เว้าบ่ค่อยเป็นเนาะ อ่ะบ่เป็นหยังมีแต่ถ่ายรูปให้นี่ อ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่า ทางเอื้อยเพิ่นอ่าสิได้ สิได้เบิ่งเนาะ อืมโดยโอเคเพราะว่า เห็นเราอยู่บ่ อ่า ก็ซอยหลายๆเนาะเพิ่นฝากมาพันปลายพี่น้องเอ้ยพันห้าพันหก อ่าร้อยกว่าดอลแต่บ่เตียงก็ซื้อแบ่งมาหลายหมู่บ้านหลายครอบครัวแล้วแหละ อ่าแล้วก็ยังอีกอยู่เงินเพิ่นน่ะอยากแบ่งให้ ไว้ซื้ออันน่ะ ชุดให้นักเรียนแหน่ว่าซั่นแต่บ่เตียงก็ ได้สิไปซื้อเนาะอ่าไปแบ่งปันกันอีกต่อไป แต่ว่า อ่าในครั้งนี้เราก็ซื้อแนวกินแนวอยากมาฝากมาต้อน อ้ายอีตนเด้อ้ายเอ้ยเนาะ อ่าเจ้าซื้อเป็นอยู่บ่เงินเจ้าซื้อเป็นบ่
อืมเป็นอยู่
ได้อยู่เนาะ
โดย
อ่า
มีแต่บอกบอกเพิ่นว่าใบหยังใบหยัง
เอออันนี้เงินใบห้าสิบพันเด้อ
เออ
เอาไว้เวลาเครื่องของเจ้าเบิดแล้วเจ้าไปซื้อกินอยู่กลางบ้านเด้อ
เออ
เนาะแต่ว่าในระหว่างนี้นี่เจ้าบ่ได้ซื้อดอกสามสี่ห้ามื้อนี่นะยังเครื่องมีหลายอยู่มีนี่ก็แก๊สหนึ่งเด้อ เออ ไปเอาเข้าไว้ไป ไปเฮาสิเอาเข้าไว้ให้ไป อ่ะอ่ะอ่ะโอ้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  นี่สิแหละพี่น้องเอ้ยมันบ่เห็นหุ่ง โอ้ยลำบากอีหลีดอก อืมมามามาอ่านั่งลงนี่ก็ได้เฮาเอามาให้ อืมนี่เด้อ
เออ
นี่เด้อ
ใจ
เออ โอเคเอาไว้กินเด้อ
เออ
ขอบใจบ่ลิโดยโดยโดยโอเค อ่ะบ่งหลับบ่งนอนเพิ่น อ่าพี่น้องเอ้ย
แม่พี่น้องเอ้ย
อืม
เฮากับพาทางทีมงาน
เอ้ยอันนั้นนมเด้อในมือเจ้าหั่นเด้อ โดยเอาไว้กินเด้อ
มาให้กำลังจิตกำลัง
อ่าเฮาก็กลับก่อนได้บัดนี้เฮาสิกลับปะอันนั้นมีอะนะมีแก๊สหนึ่ง เจ้าเฮ็ดได้ได้มีกินน่ะ
เขาก็กินหลาเลย
กินล่าเลย
เออต้มบะหมี่หม้อนะ
โอ้ยเนาะ อีตนเด้
มีน้ำมีพื้นอยู่ดีเด่น
อื
ก็ไปอ่ะเดี๋ยวก็ไปเห็นเดี๋ยว
ม
ลำบากคนนี้
ทรมานอีหลีโลเด้พี่น้องเอ้ย เออ
ตอนเขาเจ็บไปดีผู้พี่คนเบืองก็ตอนเราเจ็บเลยอาจารย์จะตาย
เออ
ก็บ่เอื้อนพ่อเอื้อนแม่มันสิมาฮับเฮาแดกคันนี้
เออ อีตนเด้
อันนี้อันมีคนช่วยนี่มีคนให้เฮากินข้าวคนก็บ่มาช่วยจักที บ่มีคนให้เฮากินเลยข้าวน่ะ
โดย บ่บ่มีเลย
บ่
โอ้
ลักสุด
ย เอาเอาข้าวนี่แหละก็ไปให้อันเอ้ยน้องหนึ่งให้เด้อ
เออ
อ่าไปให้ชาวบ้านหนึ่งให้อันนั้นมีแต่ข้าวสารเฮาก็ได้ อีตนเด้
บางทีเฮาดึงผู้เดียวก็ได้เด้อเหลือบ่เฮามีมีหวดนะ
โดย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  พี่น้องเอ้ยไปเฮาเมื่อก็ได้เด้อกลับกันเด้อ
เออเอาขอบใจเด้อ
โดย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  ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้ก็ อ่าได้มาแบ่งปันให้ทางครอบครัวของอ้ายคำฮักเพิ่น อืมเป็นครอบครัวตาบอดนู่นนี่แหละเนาะ ก็เป็นเงินของทางอ่าทีมงานเอื้อเจสสิก้าอยู่ทาง อ่าสหรัฐอเมริกาเนาะจังใดก็ถ้าเห็นคลิปนี้ก็อ่าฝากถึงทางเอื้อเจสสิก้าและก็ทิพพร้อมทีมงานนี่เด้อพี่น้องเอ้ยขอมกขอบใจเบิดสุขุสุคนขอให้อยู่ดีมีแฮง พร้อมครอบพร้อมครัวบ่ว่าสิธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเด้อสาธุขอมกขอบใจหลายๆได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อทางทีมงานเอื้อที่ได้ช่วยทางครอบครัว อ่าคนตาบอดเนาะพี่น้องเนาะถือว่าได้บุญได้กุศลหลายๆ ไปสำหรับคลิปนี้ก็บ่เตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งครอบครัว อ่าตัวหน้าอีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็โอ้หนักอยู่นั่นก็ได้เนาะ ไปอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคน เดินทางต่อสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อไป